ตอนนี้อยู่ในโหมดอยากเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ อนุสรณ์ขนมไทยแม่สุมาลีนะคะ วันนี้อนุสรณ์จะพาทุกคนไปดูน้ำตกตาดโตนที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ น้ำตกตาดโตนจังหวัดมุกดาหารค่ะ ปกติน้ำตกตาดโตนที่ดังที่สุดก็คงจะเป็นชัยภูมิใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ใช่ค่ะ มันอยู่จังหวัดมุกดาหาร วันที่อนุสรณ์ไปนะคะ ก็จะมีฝนนิดนึงค่ะ ฝนตกเล็กน้อยนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ เพราะอนุสรณ์จะพาทุกคนไปดูน้ำตกที่ไหลรวมกันแล้วมารวมตรงนี้ก็เป็นน้ำตกตาดโตน ช่วงนี้น้ำจะแดงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย เข้าสู่หน้าฝนแล้วค่ะ หน้าฝนที่ตกชุกมากๆเลย พายุเข้าไม่เว้นแต่ละวัน น้ำตกตาดโตนนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลโนนยาง เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดมุกดาหารค่ะ มีชั้นเดียวสูง 7 เมตรนะคะ แนวราบกว้าง 30 เมตร มีน้ำเกือบทั้งปีค่ะ มีตลอดปีและมีแอ่งน้ำลงเล่นน้ำได้ บริเวณโดยรอบร่มรื่นด้วยต้นไม้นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารร้านขายของและสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการค่ะ น้ำตกตาดโตนจังหวัดมุกดาหารเป็นน้ำตกแห่งเดียวและเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดก็ว่าได้เลยนะคะ ในช่วงปลายฤดูฝนนะคะ หรือฤดูร้อนนะคะ น้ำจะใสไหลเย็นนะคะ ยิ่งชวนให้น่าลงเล่นน้ำเป็นอย่างมาก บริเวณน้ำตกจะมีแอ่งเล่นนะคะ ที่น้ำตกจะไม่แรงนะคะ ผู้คนอยู่ในพื้นที่นะคะ ก็จะมาพักผ่อนหย่อนคลายทุกวันค่ะ มีร้านค้าร้านบริการไว้รองรับทุกคนเลยนะคะ เป็นจุดหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่ที่หนึ่งที่น่าสนใจที่ไม่ห่างจากจังหวัดยโสธรของเราเลยค่ะสำรวจเสร็จแล้วนะคะอนุสรณ์ก็จะพาทุกคนไปที่เกาะก้านเหลืองนะคะ หรือวังเทียมเมฆนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดมุกดาหาร ข้อมูลสถานที่ที่ได้รับฟังมาของวังเทียมเมฆนะคะเขาบอกว่าเป็นดินแดนผืนน้ำจรดเมฆาค่ะ สวรรค์ของสายแคมปิ้ง กลางนะคะ กลางอ้อมโอบด้วยวัฒนธรรมภูไทยและแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นภูเขานะคะ ล้อมรอบแล้วก็ต้นไม้ค่ะ แล้วก็ทุ่งหญ้าเขียวเขียวขจีเลยค่ะ เหมือนทุ่งหญ้าสวรรค์นาไปดูค่ะว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาโปรโมทหรือเขาลือกันมาหรือเปล่าค่ะ วังเทียมเมฆมุกดาหารค่ะ พอเข้ามาดูที่เกาะนะคะ มันว้าวมากเลยค่ะ มันสวยมากเลยค่ะอนุสรณ์ชอบมาก เข้ามานี่ลมโกกนะคะ ลมเย็นสบาย ตอนแรกนึกว่าจะร้อนนะคะ ไม่ใช่เลย ลมเย็นมากอะค่ะพัดลมนี้ไม่ต้องใช้ วันนี้พากันมากินข้าวนะคะ ดูวิวบรรยากาศนะคะ บรรยากาศภูเขาล้อมรอบ มีแผนโครงการว่าจะมากางเต็นท์ค่ะ ตอนนี้ตอนที่มานะคะคือมา survey ค่ะ มาดูว่าสถานที่มันโอเคไหมมันได้ไหม ก็โอเคค่ะ ตกลงถูกใจมากเลยค่ะ มีโอกาสทางปทุมธานีนะคะ ที่จะมาเที่ยวนะคะ อนุสรณ์อยากจะแนะนำพี่ๆเขามาเที่ยวตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรมันได้ทุกอย่างอากาศวิวธรรมชาตินี้ได้ทุกอย่างนั่งคุยกันปิกนิกกันไปเพลินๆเล่าสารทุกข์ดิบให้กันฟังมันก็คงจะมีความสุขน่าดู
แต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่